สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นความรักราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม 2020 นะคะ ลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะราศีเมษแต่ว่าต้องขออภัยด้วยที่กลางคลิปผู้อ่านขานชื่อเป็นราศีพฤษภก็อ่านให้ใหม่เลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสับสน วันที่อยู่ใต้คลิปยึดตามแบบตะวันตกค่ะ รับชมควบคู่ได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ แต่ให้ยึดถืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะตรงกันไปทั้งหมดการอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เดี๋ยวเราเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นปัญหา คือคู่รักที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในช่วงนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนโสดนะคะ สถานะคนคุยไม่ชัดเจนและคนมีคู่ไล่เรียงกันไปค่ะ ขอทราบคู่ที่เป็นประเด็นนะราศีเมษ ตัวคุณในเวลานี้เป็น The Tower นะ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะยุติแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกัน แต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการเริ่มพลิกฟื้น เริ่มที่จะหาทางปรับปรุงแก้ไขนะ ตัวเขาเองเป็น Death นะ คุณทั้งคู่อาจจะเพิ่งจบเรื่องราวความสัมพันธ์แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะ แต่มันไม่ได้เป็นความต้องการของคุณทั้งสองฝ่ายหรอก เพราะ The Tower มันคือ Rebuild คือการปรับปรุงสร้างนะคะ การนะคะปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หรือว่า อาจจะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาดีนะคะประมาณเท่าเดิมหรือว่ามากยิ่งกว่าเดิมนะ Tower ส่วนเขาเป็น Death มันคือการ Rebirth นะ Rebirth หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ค่ะ การ transform นะคะ เปลี่ยนแปลงใหม่ ปรับปรุงใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะดีลกับ ชาวราศีพิจิกก็ได้นะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ High Priestess ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกับว่าคล้ายๆ unfaithful เหมือนกันนะ อาจจะมีใครบางคนคบซ้อนค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ แต่ energy มาจากฝั่งคุณคือคุณเหมือนกับคุณรู้สึกว่าเขาน่าจะมีคนอื่นอยู่ หรืออาจจะสลับกันได้ Six of Rose เขาพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างหนักนะ เพื่อที่ให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขาอยากที่จะมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดนี้ อยากจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเดิม Ace of Cups คุณยังไม่ค่อยจะวางใจเขาเท่าไหร่นะ คุณยังกลัวว่าเขาจะกลับไปทำแบบเดิม แล้วคุณก็ต้องเจ็บอีก คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างช็อกนะคะ ช็อกความรู้สึกคุณมากๆ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้นะ อยากที่จะปรับปรุงความรู้สึกของตัวคุณเองให้ดีกว่านี้ คือเหมือนกับคุณอยากได้ชีวิตของคุณคืน อยากได้ความรู้สึกของคุณคืน ส่วนเขาก็อยากที่จะเหมือนกับขอโอกาสครั้งหนึ่งเนอะเริ่มต้นใหม่นะ ลองทำให้คุณรู้สึก ไว้วางใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในเวลานี้เหมือนเขาพยายามจะติดต่อสื่อสาร แต่เหมือนคุณบล็อกเขาหรือไม่ตัวเขาเองนั่นแหละยังไม่กล้าที่จะติดต่อสื่อสารกลับมานะ เพราะว่ามันยังมีความกลัวอยู่ในนี้ล่ะ กลัวว่าคุณอาจจะ reject เขาหรือว่ากลัวว่ายังจะคุยกันไม่รู้เรื่องในช่วงเวลานี้ Six of Swords ทั้งคุณและเขาในเวลานี้ต้องการเวลาสำหรับตัวคุณเอง คิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะ คงยังจะไม่ได้มีเกณฑ์ทักทายกันหรือพูดคุยกันในช่วงเวลานี้ มองดูเหมือนก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อสื่อสาร แต่ว่าไม่ได้นานๆที่จะคุยกันทีหนึ่งนะ หรือว่ามองดูแล้วเนี่ย คือคุยกันน้อยลงทุกวันเนาะ Judgment คงจะมีการเริ่มต้นใหม่ ตัวคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่คือก้าวไปข้างหน้านะ เดินต่อไปเนาะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองความรู้สึกของคุณตัวคุณไปต่อได้ โดยที่ไม่มีเขา แต่ในขณะเดียวกัน Judgment ในฝั่งเขามีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับมาพูดคุยถึงความเป็นไปได้ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเดินหน้าต่อไป Magician นะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยภาวนาขอให้ทุกอย่างมันออกมาดี แต่ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจเมื่ออารมณ์ของคุณทั้งคู่พร้อมแล้วอาจจะใช้เวลาเกิน 3 เดือนนะคะ อาจจะประมาณนี้ เพราะว่า Energy ออกมาบอกว่ามันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ตัวคุณเองก็อาจจะคิดอะไรได้ในความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะตัดสินใจค่อยๆก้าวเดินต่อไปเนาะหรือค่อยๆ move on เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันค่ะ Future Love นะ คู่ที่เป็นประเด็น เอาละขอดู Future Love ของคุณหน่อยค่ะ Eight of Action คงยังจะสับสนวุ่นวายใจในความสัมพันธ์ อนาคตนะคะ ความรักของคุณต้องรอให้คุณทั้งคู่พร้อม อารมณ์ความรู้สึกพร้อม ลืมเรื่องที่มันไม่สบายใจไปได้บ้างพอสมควรก็มีเกณฑ์จะกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจ เริ่มต้นปรับความเข้าใจกันใหม่ แต่ในเรื่องราวของความรักผู้อ่านมองว่าคุณมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง แล้วก็เอเจมองบอกว่า time of wonderful ค่ะ wonderful new คุณอาจจะได้พบนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าพบใครใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ หรือนับจากนี้นะที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ละ energy ออกมาเป็น engagement นะ บางท่านอาจจะถึงขั้นมั่นหมายหรือว่าคิดถึงเรื่องสร้างครอบครัว แต่ทุกอย่างมันจบลงเนาะ แล้วก็คุณยังมี ความรู้สึกว่า คุณน่าที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ก็เป็นตัวเขาอาจจะมีความรู้สึกเสียดายตรงนี้อยู่ อยากที่จะกลับมาพูดคุยอะไรประมาณนี้ อยากจะพูดคุยถึงแผนเดิมอะไรประมาณนี้ หรือว่าการกลับมาหนนี้เขาก็อาจจะมีคอมมิตมากขึ้นนะ Wedding ข่าวดีในเรื่องราวของการแต่งงาน แต่มันไปตกอยู่ฝั่ง new beginning อะนะคะอาจเป็นไปได้ว่าคุณจะพบเจอใครบางคนที่เขามี commitment กับคุณสุดๆ แต่คนคนนี้ถ้าจะกลับเข้ามาผู้อ่านมองดูเหมือนอาจจะเป็นอดีตสามีภรรยาก็ได้ หรืออดีตคู่หมั้นอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ กลับมาพูดคุยถึงความสัมพันธ์นะ หลังจากที่ห่างไปนะ เอาล่ะ retreat นะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำความฝันของคุณให้เป็นจริงสักทีนะคะ มองดูเหมือนคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้า เอาจริงๆแล้วนะ energy เนี่ย ก็ไม่ได้เชิงว่ารอ แต่เขาว่าจะกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจครั้งหนึ่งนะ เพื่ออย่างเชิงว่ามองความเป็นไปได้ว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังจะไปต่อได้ไหม Healing Family Issue นะคะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะในช่วงเวลานี้ค่ะ อาราคริสตันออกมาบอกว่า stay strong and your faith นะคะ in your faith ขอโทษค่ะ หนักแน่นมั่นคงวะเข้าไว้นะคะศรัทธาในความเชื่อมั่นลึกๆในใจของคุณเข้าไว้ ทุกอย่างมันจะออกมาดี เพียงแต่ว่ามันจะต้องอาศัยเวลาเท่านั้นเองในทุกๆเรื่องอ่ะอยากจะให้เขากลับมาคุยแน่ๆค่ะ แต่ต้องเมื่อคุณทั้งคู่พร้อมจริงๆนะ เท่าที่ผู้อ่านมอง Happy Surprise อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย Energy มันออกบอกว่าเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่ New Love เข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะ ถึงตอนนั้นคุณก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกแล้วล่ะนะ ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะเอาล่ะ Winter ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะ ความรักของคุณจะลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ the answer to your prayer ค่ะนะ เอเจียบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณภาวนาวันขอไว้ในช่วง เดือนพฤศจิกาธันวาเนี้ยมันจะประสบผลสำเร็จนะ อาจจะคบใครนะคะ จนถึงขั้นแต่งงานได้ช่วงนั้น หรืออาจจะพบคู่ที่จริงจังซีเรียสในช่วงเวลานั้นก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดกันบ้าง คนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนโสดเดี๋ยวมาดู energy ค่ะ ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาและภาพรวมทั้งหมดคนโสดค่ะ energy ตัวคุณใครคนนั้นที่คุณจะได้เจอนะ จะได้เจอหรือยังคนโสดขึ้นมาเป็น Six of Pentacles คุณยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะ เรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอะไรพวกนี้นะคะ เอาละ Three of Cups คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอใครบางคนนะคะ จากเพื่อนแนะนำให้ได้รู้จัก เอาละ Ace of Wands หรืออาจจะจากทางโซเชียลมีเดียนะ คือเพื่อน random เพื่อน แล้วก็ได้เจอกับคนคนนี้นะคะ เอาละคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารู้จักคุณอยู่แล้วก็ได้ หรือส่อง Facebook ส่อง LINE แอปโน่นนี่นั่นของคุณอยู่ตลอดเวลานี่แหละ เพียงแต่คุณไม่รู้ ช่วงพฤษภาอาจจะรู้ก็ได้ว่าใครแอบส่องแอบชอบคุณ ละค่ะ Three of Wands แต่ว่ารักครั้งนี้บอกเลยว่าต้องอาศัยเวลา แล้วก็ช่วงนี้อาจจะใช้สื่อโซเชียลกันเยอะหน่อยในการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะ Seven of Wands นะ Energy คนคนนี้เขาแอบมองคุณอยู่ แอบชอบ แล้วเขาก็แอบอิจฉา ใครก็ตามที่ได้คุยกับคุณนะ Energy ของคนคนนี้คือค่อนข้างมี Energy ของความคิดถึงเล็กๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็เขาอาจจะสับสนวุ่นวายใจว่าจะคุยกับคุณดีหรือไม่คุยกับคุณดีอะไรประมาณนี้ The Fool คนคนนี้นี่เป็นรักครั้งใหม่จริงๆแหละนะ แล้วก็ความรักจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าสบายๆค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่าจู่โจมมี commitment รวดเร็วอะไรขนาดนั้นค่ะ บทสรุป Ace of Swords ยังไงคุณได้เจอคนคนนี้แน่ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดเผยตัวในเร็ววันนี้นะ Ace of Swords เนี่ยมันคือความรวดเร็วกระทันหัน มันคือความรักในแบบที่เรียกได้ว่า พร้อมที่จะทุ่มเทเนาะหรือเป็นความรักในลักษณะที่คล้ายๆราศีมังกรนะ Devil เป็นความรักในแบบที่ชอบอยากคุยอ่ะไม่ว่ายังไงก็ตามอยากที่จะคุย อยากที่จะให้คุณได้รู้ อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แล้วก็เหมือนกับพร้อมที่จะต่อสู้ความสัมพันธ์น่ะเพื่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อที่จะมีคุณไว้เนาะ Page of Swords ค่อนข้างแน่ชัดว่าเขาส่องคุณอยู่ละนะนับจากนี้ 3 เดือน 1-3 เดือนก็เป็นไปได้ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำและธาตุดินก็เป็นไปได้เอาล่ะเรามาดูอนาคตความรักกันหน่อย Future Love คุณคนโสดนะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กัน ขอดู Future Love คนโสดค่ะ เอาละSix of Action Review ค่ะ น่าที่จะเป็นคนเคยเจอมาก่อนด้วยนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เขาแอบมองคุณอยู่ หรือว่าเพื่อนแนะนำให้ได้รู้จักไอ้เจ้าบอกว่า letting go ค่ะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไปนะ สามารถสานสัมพันธ์ต่อได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับจะเป็นอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี มีประสบการณ์ใหม่ๆ ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ energy เนี้ยนะคะ ออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ จากเพื่อนสูงและจริงๆอ่ะอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณไม่รู้ว่าเขาแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนใหม่เลยจริงๆ ยังไงมันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับคนรอบข้างนะคนนี้ เอาล่ะ romantic feeling คงจะได้มีอารมณ์ยิ้มหวานเนาะ text line call กันแบบหวานๆเนาะน่ารักน่ารักนะจะมีอารมณ์ประมาณนี้ แต่คุณมีความกลัวในเรื่องราวของความรักอยู่ค่ะ หรือคนคนนี้อาจจะทำให้คุณแบบลังเลใจไม่กล้าออกตัวเยอะเนาะ เพราะอาจจะมีคนรู้จักเขาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละ attraction คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกัน แล้วก็เขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากจริงๆ It's safe for you to love นะไม่เป็นไรนะ Energy Angel บอกว่าไหนๆก็มีความรักมาเสิร์ฟถึงที่แล้วก็จัดสิจ๊ะ ประมาณนี้ แหมก็ นะ จะได้ไม่เครียดค่ะนะ เราก็ถือซะว่ามีเพื่อนอะแค่ไม่ต้องลงลึกก็ไม่ต้องเจ็บปวดอะไรมากมายนะ เอาพอดีพอดีเนาะเอาละ it's time to release คุณเหมือนมีเรื่องเดิมๆที่มันวนเวียนอยู่ในหัว ที่มันทำให้คุณไม่กล้าไปต่อในความรักอะไรประมาณนี้หรือคุณอาจจะไม่เชื่อใจว่าเฮ้ยคนคนนี้เหรอจะใช่ คนคนนี้เนี่ยนะไม่น่าเชื่อ อาจจะมีความต่างเยอะเนาะอาจจะเนี่ยที่การงานเขาดู high level กว่าหรืออะไรประมาณนี้เนาะ share ค่ะ when you share everyone feels happy คุณอาจจะได้เจอเขาในเพื่อน Facebook Random มาก็ได้นะ เขาดูในโพสต์ของคุณแล้วเขารู้สึกชอบคุณมากๆอ่ะ อาจจะเผยตัวให้คุณได้รู้ก็ได้ในเร็วๆนี้นะคะ เพราะเขามองว่าคุณเหมือนเป็น sunshine ของเขาด้วยนะในบางครั้ง คือรู้สึกดีอ่ะประมาณนี้นะ เอาล่ะ Energy ออกมาบอกว่า Energy เป็น The Empress ค่ะ รักครั้งเนี้ยคุณ แทบจะไม่มีความคาดหวัง แต่เชื่อไหม มันน่าที่จะกลายเป็นพรที่ดีได้นะ เพราะ blessing to you and the world ค่ะ มันน่าที่เป็นพรที่ดีในเรื่องราวของความรัก หมายถึงพระเจ้าหรือ universe อาจจะดึงอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะดึงคนที่ดูแตกต่าง แต่เขามีหัวใจเดียวกันกับคุณ เชื่อในรักแท้ก็สามารถที่จะไปต่อได้ มาถึงคู่ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ จะเป็นยังไงกันบ้าง สถานะคนคุยไม่ชัดเจน ขอทราบสถานะคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ขอดู energy ตัวคุณหน่อย ตัวคุณเป็น High Priestess คุณพยายามเก็บซ่อนความรู้สึก แล้วก็คุณวางตัวอยู่ในระดับที่พอดีพอดี ในใจชอบเยอะ แต่ก็แสดงออกแบบพอดีพอดี คุณทั้งคู่อาจจะเป็น long distance นะคะ รักระยะทางไกลค่ะนะ ตัวเขาเป็น The World นะ ออกมาค่อนข้างแน่ชัดว่าอาจจะเป็นรักระยะทางไกล Ace of Pentacles ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวคุณมีความคาดหวังเหมือนกันนะ คุณอาจจะมีคนคุยแต่คนคนนี้เรียกว่าเบอร์หนึ่งอะหนึ่งในใจคุณเลยนะคะ เอาล่ะคนคนนี้ Temperance มองดูเหมือนคุณและเขาก็พยายามที่จะไปหาคนอื่นคุยเหมือนกัน แต่ในท้ายที่สุดอะไปไม่รอดเนาะ คือมันมีความชอบในกันและกันอยู่ มันยังวนเวียนวนเวียนกันอยู่ในชีวิตนี่แหละนะ ปากบอกไม่เป็นไรแต่ในใจแอบแอบอยากให้ชัดกันทั้งคู่อะเท่าที่หวานมองนะ The Hermit แต่คุณไม่ take action ก่อนเนาะ คือคุณไม่ take action ก่อน คุณมีความรู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะชัด เขาก็ต้องชัดเจนด้วยตัวเขาเอง คุณก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนกับอยู่ในฐานที่มั่นในใจนะครุ่นคิดอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายเพื่อที่จะเป็นการกดดันใครนะ เอาล่ะ ทีนี้ energy เขาออกมาบอกว่าเป็น King of Wands เดี๋ยวเขาแสดงออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะชัดแล้วนะคะ ดีมากๆทีเดียว เอาล่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ Two of Swords ในช่วงเนี้ยต่างฝ่ายต่างลังเล ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงนะเขารู้สึกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงว่าคุณนิ่งๆ คุณเองก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงเหมือนกันนะ เขาจะอยาก commitment ไหมหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทรงตัวประมาณว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อน คนรู้ใจคนพิเศษอะไรประมาณนี้ นี่คือความคิดของคุณทั้งคู่ในเวลาเนี้ยนะ บทสรุปสุดท้ายค่ะ Ace of Wands เดี๋ยวก็ชัดเจนค่ะ Energy ของการสื่อสาร การพูดคุย การเริ่มต้นใหม่เนาะ การปรึกษาหารือค่ะ King of Pentacles เขาชอบคุณแหละ เดี๋ยวช่วงประมาณนับจากนี้ถึงเดือนหน้านะขึ้นไป เขาคงจะคุยความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณเองก็อาจจะแอบอมยิ้มแหละ ในที่สุดก็ successful สักทีนะ ฉันได้คนคนนี้มาในชีวิตแล้วล่ะนะ ได้เริ่มต้นได้เป็นแฟนกันนะคะ ดีใจด้วยจังเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กัน ดูอนาคตความรักกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ อนาคตความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอทราบ Future Love ค่ะ สถานะไม่ชัดเจนนะ Future Love ออกมาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ Inner Strength เอาล่ะคำตอบรู้อยู่ในนี้แล้วว่าอนาคตความชัดเจนจะมาถึง คุณทั้งคู่ชอบกันถูกต้อง มีการตกลงว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อที่ได้มองเห็นอนาคตร่วมกัน มีการตกลงกันว่าไม่ว่าจะยังไงเกิดขึ้นเราต้องไม่ปล่อยมือนะ ต้องคุยกันให้เข้าใจให้รู้เรื่อง เพราะว่ามันยากที่จะเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้แล้วก็มองดูว่ามองเห็นอนาคตข้างหน้าสวยงามทีเดียวนะ คริสตัลนะคะ Sodalite ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณทั้งคู่จะได้เปิดใจพูดคุยกันเนาะเหมือนกับเป็น new friendship เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่เปิดใจคุย เพราะว่าการที่จะขยับสถานะนะคะ มันก็เหมือนกับมันต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะยูนิคอร์นออกมาบอกคุณว่า just be yourself จงเป็นตัวของตัวคุณเองเข้าไว้ เพราะเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็นนะ ดังนั้นมีจุดยืนอะไรใด ๆ ก็บอกเขาได้ คนเราถ้ามีใจให้กันยังไงก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนให้มันลงตัวกันให้ได้แหละนะคะ เอาละ energy ออกมาบอกว่ามีศรัทธาไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมัน work จริงๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นไปในแบบที่คุณอยากให้เป็นนะ ถ้าคุณมีความศรัทธาแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะ Romance Angel โอ้โห it is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักไม่ต้องเป็นห่วงนะ คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเนี่ย ความสัมพันธ์แม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกมาก แต่เขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกระแวงว่าเขามีคนอื่นคุยนะ คุณอาจจะรู้สึกคุยกันแล้วสนิทเหมือนเป็นเพื่อนอ่ะ children เหมือนเป็นเพื่อนนะ หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะ Pay attention to the red flag ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถ้ากลับมาชัดเจนต้องดูให้ดีว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ลงตัว มีอะไรบ้างที่คุณควรจะคุยกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันจะต้องชัดเจน เปิดเผย open mind เนาะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันด้วยนะ เอชี่ก็ออกมาบอกค่ะ ให้มีความเชื่อในกันและกัน แล้วก็มีศรัทธาว่าความรักครั้งนี้คุณทั้งคู่จะสามารถฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เอาล่ะ มาถึงคนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เอาล่ะ ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาภาพรวมทั้งหมดคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาล่ะ The Star จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะ แล้วก็คู่ของคุณเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่ เป็นความสุขความสว่างสดใสในความรู้สึกเขาอยู่เสมอ King of Spring ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ แต่คนคนนี้หนักแน่นในความรักมากๆเลย แต่เขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆ เขามองเห็นอนาคตในตัวคุณร่วมกันนะ มองเห็นอนาคตระหว่างคุณกับเขาร่วมกัน Queen of Wands เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอุ่นใจมากที่สุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ Queen of Autumn คนคนนี้นี่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า คอย support คุณ คอยดูแลเอาใจคุณในบางครั้งที่คุณต้องการใครสักคนเนี่ย เขาก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ห่างคุณนะ และในเวลานี้เหมือนเขาเตรียมมองหาลู่ทางเรื่องงานเรื่องเงินอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะ support คุณด้วยนะคะ หรืออาจจะสลับกันได้เอาละ energy ออกมาเป็น Nine of Summer ค่ะ คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้น เก็บเงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะสร้างอนาคต Four of Water ในช่วงเวลานี้เหมือนแผนอนาคตยังไม่ได้มีมากมายนะ โฟกัสไปที่การดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักนะ Eight of Spring ค่ะ คงจะได้รับข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินของคุณทั้งสองคนเร็วนี้ แล้วก็อาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณได้รับข่าวดี หรือว่าได้รับของขวัญของฝากอะไรประมาณนี้เนาะ Ten of Summer การสร้างครอบครัวค่อนข้างแน่ชัดแล้วล่ะ บางท่านอะเผลอๆไปคู่ของคุณช่วงปลายปีอาจจะแอบขอหมั้นโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ที่ต้องบอกช่วงปลายปีเพราะ energy มันออกบอกมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะก็อ่านเลยไปให้นะแล้วก็คอยดูนะคะคอยดูผลกันก่อนนะที่รักนะเอาล่ะเอจี้ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่จะโฟกัสไปถึงเรื่องการงานการเงินโดยหลักเลย เพื่อที่จะให้มองเห็นอนาคตในวันข้างหน้า คือคุณทั้งคู่อยากที่จะอยู่กันแบบสบายๆเนาะเวลาที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Future Love กันเลย Future Love ระหว่างคุณกับใครคนนั้นกับคู่รักของคุณนะ คนมีคู่ค่ะ ขอดู Future Love ค่ะ เอาละได้แล้ว Future Love นะ อ่ะ New Beginning จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ Message of Thought อาจจะมีการคุยเรื่องแผนการในอนาคตแล้วนะคะสำหรับบางท่านนะ Perfect Timing เมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมอาจจะ 3 เดือนนับจากนี้ จะมีการคุยกันเรื่องอนาคต อาจจะมีการคุยเรื่องหมั้นหมายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆแล้วจะคุยกันเรื่องภาวะทางการเงินมากกว่า คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณในเรื่องการเงินด้วยนะเขาอาจจะเตรียมทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตระหว่างคุณทั้งสองคนก็ได้ยูนาไคนะเทพีแห่งโชคลาภนะ Great Work เรื่องงานเรื่องเงินบอกเลยว่านับจากนี้คุณทั้งคู่เหมือนกับจะพัฒนาเรื่องงานเรื่องเงินเป็นไปทิศทางที่ดี จะมีเงินเก็บคอย support มากยิ่งขึ้นในอนาคตวันข้างหน้านะคะ ยูนิคอร์นออกมาบอกว่า Best Friend คุณทั้งคู่เหมือนเป็น partner ที่ดีต่อกันนะเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดในทุกๆเวลานะ หันซ้ายและขวาก็ยังมองเห็นกันและกันอยู่ มีอะไรก็อย่าลืมปรึกษาหารือกันนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนับจากนี้นะ เอาล่ะ Message ออกมาบอกว่า easy does it ค่ะ มันง่ายมากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายถึงขั้นแต่งงานเพราะคุณทั้งคู่มีใจเดียวกันอยู่แล้วนะ ดังนั้นมีอะไรขอให้ร่วมแรงร่วมใจกันไว้ Romance Angel Trust ค่ะ มีความเชื่อศรัทธาในกันและกันเข้าไว้ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอเลยทั้ง ของสำหรับเรื่องราวของคุณทั้งคู่นะคะ Healing Family หมายความว่าถ้ามีอะไรหนักอกหนักใจในทุกๆเรื่อง หาผู้อาวุโสในครอบครัวของทั้งสองคนคอยให้คำปรึกษาโดยเฉพาะเรื่องงานใหญ่ๆเรื่องงานมั่นต้องอาศัยคนในครอบครัว อย่าเครียดในเรื่องการเก็บเงินทำงานเยอะเกินไปนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย บางท่านอาจจะคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกร คุณทั้งคู่มีเคมีตรงกัน มีใจเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกันขอโทษนะคะ หัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมองเห็นอนาคตข้างหน้า แล้วก็เป็นไปได้อย่างสวยงามทีเดียว เป็นกำลังใจให้ราศีเมษพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ